สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ หนุ่ยไดโนรายงานตัวครับ วันนี้มีมวยรักมวยชอบมาฝากเหมือนเดิมครับ รายการของเออกลุ่มพลังใหม่นะครับศึกพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ก็ฝากไว้ สอง คู่เหมือนเดิม คู่ที่ สอง ของรายการครับ เป็นการพบกันระหว่างเสือขาววินอุบลเจอจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ เสือขาวเนี่ยชื่อชั้นมวยจะดูดีกว่านะเตะซ้ายปล้ำในเหนียวนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ผลงานก็แพ้บ้างชนะบ้างนะครับ คืออาวุธใช้ได้แต่ว่าการยืนระยะผมดูยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ ในขณะที่จรัสชัยปอปัญญาวัฒน์เนี่ยประเภทดาวรุ่งมาแรงนะครับซ้อม พี เค ด้วย รูปร่างดีอาวุธหลากหลายเหลี่ยมตัวดีขวางหน้าเก่งนะครับ ผมว่าได้สดนะผมว่าร่างกาย ผมว่าอาวุธมวยเนี่ย ผมว่าจรัสชัยสู้ได้นะครับ ฉะนั้นเป็นรองหน้ารองไปที่จรัสชัยปอปัญญาวัฒน์นะครับ อีกคู่หนึ่งไปที่คู่เอกแล้วกันนะครับ เพชรมรกตดงบางทรายครับ เจอกับทางด้านหนุ่มเด่นภูไทยหยกขาวแสนชัย ร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับ โอ้คู่นี้เพชรมรกตนี่เก๋ากึกเลยนะครับ เตะซ้ายจัดหมัดศอกมีรู้จังหวะเร่งรู้จังหวะฉาย ลูกถีบเก่งเหลี่ยมตัวดีนะครับ ช่วงหลังนี่กลับมาภาคนี้ร่างกายดีมากนะครับ ส่วนเด่นภูไทยเนี่ยจะได้หนุ่มสดนะครับ เดินเตะเดินต่อยปั้มเข่าในเหนียวนะฮะร่างกายดีสู้ดีได้ความสด แต่ว่าเรื่องหลักเหลี่ยมความเก่าเนี่ย ผมก็ยังมองว่าเป็นรองเจ้า เพชรมรกตนะ ต้นๆเนี่ยทำใจหน่อยนะครับ เพชรมรกตเนี่ยจะชอบเร่งยกสี่ยกเก่งของเขานะครับ ยกยกเก่งเนี่ยรู้จังหวะเร่งรู้จังหวะฉายทำเราเห็นนะฮะผมว่าน่าจะเป็นฝ่ายเบียดชนะรุ่นน้องอย่างเด่นภูไทยได้นะครับ นี่คือ สอง คู่ของผมนะครับ ก็มีจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์แล้วก็เพชรมรกตหน่งบางทรายนะครับอ่ะสำหรับแฟนมวยทุกท่านครับ ใครอยากจะเข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีครับ เข้ากลุ่มรับทีเด็ดจาก สิบห้า เซียน คลิกตรงลิงก์ข้างบน แล้วก็ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ วันนี้ฝากไว้ สอง คู่รวยๆเฮงๆทุกท่านเข้าตัวถูกออกตัวบางทุน ลาไปก่อน สวัสดีครับ